เรื่องของการประเมินผลกระทบของการรื้อบิ๊กแบ๊กค่ะ ซึ่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญก็ระบุนะคะว่าศปภจะประเมินผลกระทบของการรื้อบิ๊กแบ๊กที่สี่แยกกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศหรือว่าคปภในขออภัยค่ะคปอนะคะใน 48 ชั่วโมง หากว่าส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็อาจจะปรับให้เป็นฝายน้ำล้นเหมือนเดิม ขณะที่เหตุขว้างปาประทัดที่คลองหกวาสายล่างเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็พบเบาะแสคนร้ายแล้วค่ะกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับค่ะ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือคปภ.ชี้แจงเหตุขว้างปาประทัดที่จุดรื้อกระสอบทรายจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่คลองหกวาสายล่างเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะว่าจากการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีลักษณะเสียงคล้ายประทัดโดยบุคคลต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์ขว้างประทัดใส่กลุ่มคนจนทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสี่รายโดยผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งค่ะได้ให้การกับตำรวจนะคะว่าสามารถจำใบหน้าของผู้ต้องสงสัยได้ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเร่งรัดคดีซึ่งหากว่าประชาชนมีเบาะแสก็สามารถเข้าติดต่อให้ข้อมูลได้ที่สถานีตำรวจนครบาลสายไหมเพื่อเป็นหลักฐานในการออกหมายจับ และเวลา สิบห้านาฬิกาพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ทูปกระจ่างรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนัดเจรจากับแกนนำชาวบ้านคลองสี่ที่รื้อกระสอบทรายคลองหกวาสายล่างเพราะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกังวลว่าหากรื้อคันกั้นน้ำอาจจะมีผลกระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครได้พร้อมยืนยันว่าตำรวจพยายามเต็มที่ในการทำความเข้าใจกับประชาชนและหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการเผชิญหน้ากันซึ่งขณะนี้ส่งกำลังตำรวจเข้าไประงับเหตุปะทะและดูแลในพื้นที่จำนวนสองกองร้อยเป็นตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งกองร้อยและก็กองบังคับการตำรวจนครบาลสองจำนวนหนึ่งกองร้อยแล้วค่ะ
ของมีบุคคลนะครับต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์แล้วก็นำประทัดยักษ์ขว้างเข้าไปในกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนก็ มีมีบางคนที่อาจจะให้การว่าสามารถจะจดจำได้นะครับว่าว่าเป็นกลุ่มไหนอย่างไรนะครับขณะนี้เจ้าที่ตำรวจก็รับคดีไว้แล้วนะครับแล้วก็คงจะต้องมีการสอบปากคำหาพยานหลักฐานแล้วก็เร่งรัดดำเนินการกับผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องการเจรจากับพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าทางฝั่งคูคตก็ดีทางสายไหมก็ตามนะครับ ที่ว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนั้นทางรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะเจรจาทั้งสองฝ่ายในวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาก็จะเจรจากับแกนนำนะครับเพื่อที่ดูว่าข้อเรียกร้องต่างๆที่มีการตกลงกับทางกรุงเทพมหานครนั้น ส่วนใดที่จะทำได้หรือไม่อย่างไรนะ
ขณะที่การรื้อบิ๊กแบ๊กที่สี่แยกกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศหรือว่าคปอ ศปภก็ได้ประเมินผลกระทบภายใน 48 ชั่วโมง หากมีผลกระทบต่อพื้นที่อื่นในกทม ศปภก็อาจจะพิจารณาให้ทำเป็นฝายน้ำล้นเหมือนเดิมค่ะ